ดูนะ เขามาซื้อ เขามาซื้อเอาอะไรมานะ เมื่อก่อนผมไม่รู้ว่าเขาซื้อไปทำไมนะเขาซื้อเอาอะไรนะ เนี่ย ทีก็มาเจอของดีๆมันซุกซ่อนอยู่ในนี้แหละ ของเก่าที่เป็นของเก่าจริงๆนะครับ ชิ้นละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ได้กลิ่นหอมของไส้กรอกแล้วก็หิวแล้วนะครับ เนี่ยของกินก็มีนะครับอยู่ตรงแถวๆนี้ สีโน้ตบุ๊กนะครับ โอ้ขออภัยผู้บูบวาบนะครับ วันนี้รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่นะอาทิตย์ก่อนโน้นโอ้โหคนแบบแน่นเลยนะครับท่านผู้ชม ฝนมันจะตกนะครับก็เลยแบบคนอาจจะกลัวฝนนิดนึง สวัสดีครับ จักรยานมือสองนะครับไบเกอร์นะอันนี้ จักรยานแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับเขาก็มีขายนะครับที่นี่นะ บางคนถามเบอร์โทรนะผมไม่ได้ถามเบอร์โทรนะท่านผู้ชมก็ ต้องบอกว่าให้มาเดินเองนะตลาดมือสองบางทีมันเยอะนะ ผมก็ไม่รู้จะถามตรงไหนบ้างนะคือมันเยอะเกินนะครับ เนี่ย กระเป๋ามือสองนะ อืมฝั่งนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะคิดว่านะ เราลองเดินดูก่อน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ได้เพื่อนตาที่ฟังมาฝั่งนู้นหนูเห็นหรือยัง
เอาลองเลยพี่ เห็นแน่นอนอย่างเงี้ย น้ำหอมเบี้ยน้ำหอม
ไม่ทางหามัน
ตัวนี้
โอ้ ซื้อช้อนเงินช้อนทองไปกิน ช้อนสิบตะหลิวสิบห้าค่ะ ก่อนได้นะคะเค้กชิ้นละยี่สิบบาทเลยจ้า
ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็น ของเก่าแนวที่มีหลังคานะ กันฝนไว้ก่อนนะ อะไรรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ ก็ไอเสีย ล้อยางนะครับ เป็นแนว ญี่ปุ่นนะฝั่งนี้ผมดูแล้วเหมือนเหมือนหมอโกดังญี่ปุ่นมาเลย เป็นหัวแขน คนเริ่มมาคึกคักแล้วล่ะ เครื่องมือช่างนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือของญี่ปุ่นนะครับ อืมบางอย่างมันก็เป็นของ เอ่อเหมาจากโกดังญี่ปุ่นมานะท่านผู้ชมก็เอ่อหลากหลายอ่ะคือเหมือนไปเคยไปโกดังญี่ปุ่นได้เห็นนะครับ ผมเข้าใจว่าเขาเหมามาจากญี่ปุ่นโกดังญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นอะไรคนลุมเยอะเลย เป็นเบาะบังลม คืออะไรวะ มันเป็นอะไรอะ บังลมอะไร ดูไม่ค่อยออกนะครับ นี่กีตาร์นี่เยอะเลย อยากมาดูมาเลือกกีตาร์นะ
เป็นน้ำมันสู้เลยไหมจะเปิดอ่ะ
บางคนก็ถามนะครับถาม
ใช่ใหญ่ จะกำรา
ว่า ราคายังไงนะเบอร์โทรอะไรผมไม่ได้ถาม ผมไม่ถามเบอร์โทรเลย
โอ้ยคุยกันได้อ่ะไม่ไหวก็ไม่ไหว
เป็นกีตาร์นะครับอันนั้น ก็มาลองได้นะ เดินยังไม่กี่ซอยเนี่ย ยังไม่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะ ตลาดนี้มันใหญ่มากอะ มันกว้างนะครับ ตรงนั้นก็เป็นร้านทองปานัทนะครับที่ได้ยินเสียงตุ๊บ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 อยู่ ก็มาลองดูได้สว่านเกียร์หัวเกียร์ เดี๋ยวผมไปเดินตรงนั้นนะ บรรยากาศคึกคักนะครับฝั่งโน้นก็ของกิน ของกินอาหารเราอยากกินข้าวเราก็มาเดินดูได้ แต่ตอนนี้ผมเดินยังไม่ทั่ว อืมครับคราวที่แล้วซอยนี้รู้สึกจะไม่ได้มาเดินนะ ไม่มี
จับแก้ผ้าจับแก้ผ้า
ไม่มีโคมไฟอ่ะ ตะเกียงเจ้าพายุ
ร้านปลามีเยอะเดี๋ยวพา
เบ็ดตกปลานะครับ เวลาตอนนี้ก็หกโมงพอดีนะครับท่านผู้ชม รอบ
อย่างนี้หกสิบบาท
แล้วเวลากลับบ้านจะทำไงประคองไปอะไรเงี้ย
หกสิบบาท
ของเล่นนะครับ
กลับ
เอาไปเลยแต่แมว
มีร้านอื่นก็มี
ก็เรืออะไร อันนี้รู้สึกจะเป็นรองเท้านะ นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายสินค้าเท่าไหร่นะคนเดินเยอะแล้วครับ อันนี้เป็น ผ้าใบกันร้อนรถหรือเปล่า อืมน่าจะใช่ น่าจะใช่แล้วผ้าคลุมรถนะครับ
ปิดเป็นเลขแปดเลยครับ
เป็นผ้าคลุมรถนะ อยากได้ร่มให้ที่รัก
ได้สีเขียวตัวสุดท้าย ยังไม่
ตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับวันนี้เดินยังไม่ถึงครึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเดินดูด้านหลังกันนะ ผมมาทีไรก็ได้รับการรับชมจากท่านผู้ชมเยอะมากนะครับ อะไรรถยนต์นะครับฝั่งนี้นะ อยากให้มาเดินดูนะครับเป็นตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านสมุทรปราการนะครับ ตลาด เอ่อ สังกะสีนะครับเทพารักษ์ สมุทรปราการนะครับ ขออภัยนะครับถ้าเสียงไมค์มันอู้อี้อู้อี้หน่อยผมยังไม่ ยังไม่ปรับไม่เป็นนะครับกับระบบเสียงของไมค์ไร้สายนะฮะ ผมว่าผมเดินออกข้างนอกดีกว่า
กินไปเลยเยี่ยมไปเลย เหมือนเดิมละขอบคุณค่ะ
เป๋าหนังนะ คนเยอะด้วย ดูคนท่านผู้ชม ผมถ่ายแบบยาวๆไปเลยนะผมไม่ได้ตัดนะครับ รู้สึกจะเป็น เครื่องปั๊มน้ำนะ ที่วัดสวนแก้วนี้ก็เยอะเลยนะ อยากเดินมือสองอยากเดินซื้อของกินเสื้อผ้านะครับมี มีอยู่ด้านตรงกลางนะ อันนี้มันอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก โอ้จิปาถะเลยเครื่องมือช่างสารพัดเลย เดินต่อไปนะ สู้กับความร้อนขนาดเย็นแล้วก็ยังรู้สึกว่าร้อนนะครับ ผมอาจจะไม่เดินเข้าไปตรง ซอยอีกซอยหนึ่ง มันมาเดินบ่อยแล้วขี้เกียจเดินละ เขาควายไห ไหปลาร้ายังมีเลย เดี๋ยวผมว่าเราไปดูตรง
เอาห่อใหญ่เก้าสิบค่ะ
ที่เป็นโซน กีตาร์ดีกว่านะ ตอนนี้ก็มีนะแต่ผมไม่เดินเข้าไปแล้วกัน
ของพี่เป็นเวลยี่ห้าเอ็กถูกไหม อ่าของไมมันจะเป็นตัวเล็กเป็นพรีเมียม พี่เปลี่ยน
ตลาดโล่งไปเยอะเลยนะเพราะว่าเขากลัวฝนกันนะครับ ผมอาจจะเดินไม่ทั่วนะท่านผู้ชมขออภัยด้วย เพราะว่าตลาดนี้กว้างมากเลย
ปีว่าเห็นเช่นใจและก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมไปเดินอีกซอยหนึ่งก็ จะพาท่านผู้ชมออกไปด้านหลังนะครับ หินเจียนะ บรรยากาศยามเย็นวันอาทิตย์นะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ วันนี้เข้ามาขายเสื้อตัวละห้าบาทสิบบาท อาทิตย์ที่แล้วผมเดินอ้อมไปฝั่งโน้นนะ มันมันมันต้องโค้งไปทางโน้นอ่ะแล้วคนก็เยอะด้วยนะวันนี้ก็เดินแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นว่าเขาลุมอะไรกัน เนี่ย มันจะเป็นพวก ของที่มัน ผลิตภัณฑ์มันไม่ดีแล้วเขาก็มาลดราคานะครับ เห็นไหม
มียาวไหม
อืม
ระหว่างยี่สิบ เรามีตัวต่ออยู่แล้ว
กลับไปฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ ผมไม่เดินไปนะ ก็เดินไปหลายรอบแล้ว ถ่ายกันยาวๆนะครับเดินกันนานๆตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับวันอาทิตย์นะครับผม มาบ่อยก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับ ตลาดบางตลาดก็ยังไม่ได้ไปเดินก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะบางทีการเดินทางก็ไกลนะครับท่านผู้ชมผม อาจจะเดินทางไปไม่ทั่วถึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ อย่างพวกนี้จะเป็น อะไหล่รถเยอะเลย เดี๋ยวผมเดินดูพวกอะไหล่รถ
เอาไม่ขายเสื้อผ้าหรอ
นี่ เห็นไหม อะไหล่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นี่พวกนี้เป็นพวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มาเลือกมาซื้อได้นะเขาเหมามานะเขาไม่ได้ขโมยมา โอ้ขอโทษขอโทษครับเสียงลำโพงนะครับ อืมสวัสดีครับ เครื่องเสียงก็มีนะ เครื่องเสียงรถยนต์เครื่องเสียง ลำโพงแนวญี่ปุ่นนะส่วนมากก็จะมาขายตามตลาดนี่แหละ อาจจะขายอย่างละชิ้นสองชิ้นนะแต่แต่ร้านใหญ่ก็มีผมนำเสนอไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมไม่เดินไปนะฝั่งโน้น วันนี้ก็ถ่ายคร่าวๆนะครับอาจจะวูบไปวูบมาขออภัยด้วยวันนี้เหนื่อยมากเพราะว่าไป หลายที่หลายจุดมากเลยนะครับ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์มันก็กว้างนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะเดินไปตรงจุดไหนก่อนนะ วันนี้เดินจุดที่มันเป็น ตลาดแนวคลองถมนะครับ มือสองของเก่าต่างๆหรือว่าเป็นเหมือนโกดังญี่ปุ่นที่เขาเหมามาแบบนี้นี่ มีสารพัดสารเพ สิบบาทยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินด้านหลังนะครับ หกโมงกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเดินด้านหลังกันนะครับ นี่ออกมาด้านหลังนะ มาด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อยู่ริมๆนะครับด้านหลังฝั่งนี้นะ ผมเห็นมีร้านกีตาร์อยู่ตรงนั้นนะไม่รู้เขามาขายหรือเปล่านะอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วเขามาขายนะครับ แต่อาทิตย์นี้ ผมไม่เห็นนะ
เสียทรง
ยาวไปถึงฝั่งโน้นนะครับขอเก็บรูปนิดนึงนะครับ ผมอยู่จนมืดจนค่ำเลยวันนี้นะ
สี่ร้อย
ฝั่งโน้นก็มีนะ เริ่มมืดแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าก็เปิดไฟกันแล้วนะ ผมก็สมควรจะได้กลับบ้านแล้วล่ะ อืม อันนี้รู้สึกจะเป็นร้านที่เขาขายนะนะบอกว่า ไอ้เขาเรียกอะไรอะ ลำโพงทีวีอะ วันนั้นที่ผมเคยมารีวิวร้านนี้แหละ คนชอบอยู่นะ
ใส่บ่อยก็ดีห้าพันกิโล ห้าร้อยกิโลก็ใส่
รองเท้านะฝั่งนี้
นอนน้อยเลยเด็ก ทักไปกี่ร้อยมาบอกว่าพี่เป็นไรบอก มาจากมาที่เขาไม่ไปไปไหว โยกแรงนะ
แม่เขาบอกว่า
โยกเยอะ
ไปทำอะไร
เออโยก
ว่าคนเก่งมันต้อง
ใช่โยกเยอะเวียนหัว